ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับพอดีว่าวันนี้กลับมาทำรถแล้วนะครับแต่พอดีว่าคลิปเนี้ยผมอยากทำเอาไว้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะต้องลับดอกนะครับดอกไม่คมแต่ โฟกัสหรือเปล่าอันนี้มันยังไม่ค่อยคมนะผมก็เลยถือโอกาสว่า จะอัดคลิปไปเลยนะครับ อัดคลิปการลับดอกไปเลยนะครับดอกนี้ก็เป็นดอก11มิลเนี่ยนะครับดอก11มิลแต่ผมจะไป รับกับ จะไปใช้กับนะครับสว่านมือธรรมดานะครับเจาะเหล็กนะครับ ก็ไหนๆจะรับแล้วผมก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอ นะครับ สอนจะว่าสอนก็ได้หรือว่าจะ แชร์กันก็ได้ว่าถ้าใครมีวิธีดีกว่านี้ก็ แชร์กันไปนะครับผมก็ลองทำดูว่าวิธีนี้ก็น่าจะโอเคนะครับขั้นแรกเลยนะ เพื่อไม่ให้ มันเป็นแผลเก่าเดี๋ยวผมลบทิ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะรับขึ้นมาใหม่นะครับรับขึ้นมาใหม่ทั้งอันเลยนะครับเพื่อใครดอกหักหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองรับให้ดูเลยนะครับ อันนี้สมมุติว่านะสมมุติว่ามันหักนะแต่เดี๋ยวผมจะลบปลายทิ้งให้หมดเลย อ่ะ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เห็นหรือเปล่านะครับเป็นแบบนี้นะครับ คือ ผมลงทุนเลยนะครับเนี่ยที่จริงผมลับคมได้อีกหลายรอบแต่ลงทุนทำให้ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกได้ดูเลยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าดอกหักนะครับดอกหักตู้อย่างนี้เลยนะครับจะทำยังไง นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับขั้นแรกเลย เดี๋ยวผมจะลองรับให้ดูเลยนะครับว่าจะตั้งมือยังไงนะครับ เวลาเรารับดอกสว่านเนี่ยนะครับ เราจะตั้งมือยังไงนะครับเริ่มยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยนะครับมือขวา สำหรับผมนะถ้าใครถนัดยังไงก็แล้วแต่สำหรับผมเนี่ย มือขวาคงที่ครับมือขวาคงที่จับอย่างนี้ไว้เฉยๆอย่างนี้เห็นไหมครับ จับไว้อย่างนี้นะครับจับไว้อย่างนี้เฉยๆคงที่นะครับอยู่เฉยๆ นะครับอยู่เฉยๆแบบนี้นะครับมือซ้ายนะครับเป็นตัวหมุนนะครับมือซ้ายเป็นตัวหมุนนะครับดูดีๆนะครับ แบบนี้นะครับแล้วเอามือขวานะครับไปตั้งอยู่ที่แท่นรับนะครับตั้งอยู่เฉยๆนะครับ อย่าขยับนะครับอยู่เฉยๆอย่างนี้นะครับอยู่เฉยๆนะครับ อยากได้เอียงเท่าไหร่นะครับให้มือซ้ายเป็นตัวประคองมือซ้ายเป็นตัว ตั้งทำองศานะครับแต่ว่ามือขวาเนี่ยทำให้อยู่กับที่เฉยๆนะครับแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ แล้วค่อยๆหมุนนะครับหมุน แล้วดูที่ปลายดอกนะครับว่ามันเอียงพอหรือยังนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็พลิกทำอีกด้านหนึ่งนะครับ มือขวาอยู่เฉยๆนะครับไม่ต้องขยับนะครับ อยากได้เอียงเท่าไหร่นะครับ ก็ ตั้งมือเอาเลยนะครับ นะครับเราก็จะได้ปลายดอกแบบนี้มานะครับอันนี้ผมไม่มีน้ำนะครับมันดอกมันก็เลยแบบร้อนจัดมันก็เลยจะไม่ไหม้หน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ ด้วยความร้อนขนาดนี้นะครับเหล็กตัวนี้รับไหวอยู่แล้วนะครับนี่ครับปลายดอก อันนี้เราได้รูปทรงแล้วนะครับได้รูปทรงได้เอียงองศาตามที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวเราจะ ล้างอีกนิดนึงนะครับ พอล้างผิวแล้วก็จะขาวนะครับกลับมาขาวปกตินะครับอันนี้ยังไม่คมนะครับ ถึงคมแล้วก็ยังไม่ดีนะครับเพราะว่าตัวปลายจมูกนะครับปลายจมูกน่ะ มันยังหนานะครับมันยังใหญ่นะครับมันยังใหญ่อยู่นะครับมันก็เลยเวลาเราเจาะกับสว่านที่ ไม่มีความนิ่งพอนะครับก็คือตัวสว่านมือเนี่ยมันจะทำให้ส่ายนะครับ เราต้องมีวิธีการรับปลายจมูกนะครับปลายจมูกนะครับ ปลายจมูกอีกนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะลองรับปลายจมูกให้ดูนะครับ ให้ตรงนี้นะครับดูดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับแหย่เข้าไปที่มุมของหินนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับผมให้ดูนะผมไม่แน่ใจว่า ชัดหรือเปล่านะครับแหย่ไปที่มุมของหินนะครับ แล้วก็ทิ่มเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นแบบนี้ละ นะครับเราจมูกทำแบบนี้นะครับสองด้าน อันนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆก็จะได้ปลายจมูกที่ แหลมนะครับ ประมาณนี้อันนี้คมบางไปหน่อยนะครับ เจาะแรงมากปลายจะหักนะครับแบบนี้แต่ที่จริงอันนี้ผมรับให้ดูนะครับที่จริงต้องให้เหลือหนากว่านี้นิดนึงแต่ถามว่าถ้าไปเจาะไม้หรือว่าเจาะเหล็กแต่ไม่ได้ใช้แรงกดเยอะเนี่ยอันนี้เข้าเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นแรงกดเยอะๆมากๆเนี่ยเดี๋ยวปลายมันจะหักนะครับ ต่อไปพอเราได้ปลายแบบนี้เสร็จนะครับขั้นต่อไปก็คือเราจะมาต้องมารับหลังนะครับ รับหลังก็คือตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะด้านหลังนะครับ เพื่อไม่ให้มันสีหลังเวลาเรา เจาะนะครับขอโทษทีด้วยนะครับไอ้กล้องมันโฟกัสบูบูบาบนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรับนี้รับตรงนี้เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราไปรับในหินละเอียดเลยนะครับ หินละเอียดหินนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายโฟกัสนะครับ เราย้ายมาดูหินละเอียดกันนะครับเดี๋ยวผมจะรับให้ดู นะครับ พอดีถ่ายทำคนเดียวนะครับเอาแบบสดๆกันเลยนะครับ แบบสดๆกันเลยโอเค ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม ล้างก่อนนะครับล้างด้วยหินละเอียดก่อนทีหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ล้างด้วยหินละเอียดก่อนทีหนึ่งนะครับ ล้างแบบนี้นะครับ ขั้นต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะจี้ไปที่หินละเอียดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงด้านหลังอย่างเดียวนะให้เหลือแต่คมไว้นะครับคือผมอธิบายเนี่ยนะครับขอให้ดู ให้เป็นไปตามภาพแล้วกันนะครับบางทีผมก็อธิบายไปแล้วมันอาจจะดูงงๆหน่อยนะครับเดี๋ยวลองดู นะครับเราจิ้มไปนะครับเหมือนขั้นตอนแรกนะครับแต่ว่าเราไม่ต้อง ไม้ถึงปลายคมนะครับเราแค่ครึ่งเดียวนี่ครับ เรารับแต่ด้านหลังอย่างเดียวนะครับ เราจะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคมขึ้นมานะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ มันจะมีคมขึ้นมานะครับ อันนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวผมจะเอาแบบนี้แหละไปเจาะเลยนะครับ แล้วเลยผมคราวนี้คมตัวเนี้ยผมว่ามันยังหนาไปนะครับก็คือความกว้างของหน้าตัดตรงนี้มันยังหนาไปเนี่ยประมาณนี้ นะครับมันยังหนาไป เดี๋ยวผมจะรับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนึง อันนี้รับแบบคร่าวๆนะครับคร่าวๆ ประมาณนี้อันนี้มั่วๆไปก่อนนะครับแต่เดี๋ยวไปดูว่าเข้าหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับ รับกับสว่านมือนะครับ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะพอดีผมยืนไม่ถนัด ประมาณนี้นะครับ เราจะลบหลังมันเรียบร้อยแล้วนะครับลบหลังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไว้หลังคลิปนะครับเดี๋ยวผมอาจจะมีรับตัวใหม่ให้ดูนะครับพอดีตัวนี้ เดี๋ยวผมไว้เจาะก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเจาะก่อนนะครับนี่ประมาณนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจาะกันเลยครับ ก็เนี่ยนะครับจุดที่ผมจะเจาะนะครับก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะนะครับจากที่เราไปรับดอกมาเมื่อกี้นะครับเจาะด้วยสว่าน มือธรรมดานะครับดอก11มิลนะครับเต็มแม็กแล้วนะครับขยายไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเจาะดูครับ โอเค คมมันเยอะไปนะครับคมมันเยอะไปหมายถึงว่า วิธีกินเนี่ยหลักการเมื่อกี้นะครับถามว่าคมไหมคมนะครับแต่ว่ามันกินฟันเดียวนะครับ เขาเรียกว่ารับดอกสว่านไม่เท่ากันนะครับรับดอกสว่านไม่เท่ากันนะครับ มันจะกินแค่ฟันเดียวนะครับถ้าเรารับดอกสว่านเท่ากันนะครับมันจะกินเป็น2ฟันนะครับมันจะไม่กระโดดนะครับ มันจะไม่กระโดดนะครับ คราวนี้ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือถามว่าคมไหมคมนะครับคมเหมือนกันนะครับ คมเหมือนกันนะครับไม่ได้ออกแรงอะไรมากนะครับแต่เวลากินเนี่ยมันจะกินเหมือนเป็นผงนะครับแสดงว่ามันกินแค่ฟันเดียวนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเดี๋ยวต้องไปรับใหม่นะครับไปรับให้มันกิน2ฟันแต่ว่าถ้าเป็นงานหยาบๆแบบเนี้ยนะครับงานที่เจาะรูธรรมดาอะไรเงี้ย จะไม่ค่อยซีเรียสนะครับ ขอให้แค่กินข้าวนะครับกินข้าวแล้วก็คมระดับหนึ่งนะครับก็พอแล้วนะครับแต่ถ้าเอาแบบว่าเจาะเท่าไหร่ก็ไม่เข้าเลยอันนั้นต้องรับใหม่นะครับ แต่อันนี้โอเคแล้วนะครับโอเคระดับหนึ่งนะแต่ว่าไม่ต้องถึงขนาดกินเป็นเส้นนะครับแต่ถ้าจะให้รับแบบกินเป็นเส้นเลยอันนั้นก็ทำได้นะครับแต่เดี๋ยวไว้คลิปต่อไป นะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆก่อนเดี๋ยวไว้มีคลิปหน้านะครับถ้า ผมจะรับให้คมยังไงแล้วเดี๋ยวผมมาบอกวิธีอีกทีครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ